เสียงสั่นสะเทือนในยามราตรี เจ้าแมวน้อยวิ่งหนีด้วยความดิ้นรน หลบซ่อนให้พ้นสายตา ไม่นานก็ถูกพบตัว สั่นเทาไปด้วยความหวาดกลัว แล้วเมื่อหันกลับไปมองดู เจ้าอสูรก็อยู่ตรงหน้าแล้ว วิ่งเจ้าตัวน้อยวิ่ง จงหนีให้ไกลที่สุด ทว่าเจ้าอสูรยังคงตามไม่หยุด จนกว่ามันจะได้เหยื่อของมัน